สวัสดีครับสวัสดีครับผม อยู่กับช่องหรั่งรถรับจ้างชัยภูมิครับ ครับ เพิ่งมาเรียนงานครับผม กะ ไปอยู่ บ้านสองอาทิตย์ครับ ตั้งแต่ลงคลิปว่าไปเที่ยวกันนะครับผม หอดบ่บูดอกสองอาทิตย์ก็ได้ น่าจะเกินสองอาทิตย์ ใบนับวันที่ครับ กะ ลงมามือว่านก่อนครับผม กะ แลนสายสั่นอยู่ครับผม วิ่งสายสั่นอยู่ครับ กะเนี่ยเที่ยวสามครับสายสั่นครับ มือว่านก่อนกะ ใส่จาก กรุงเทพไปลงโคราชครับผม แล้วก็ เมื่อวานก็ใส่จากคลองเตย ลงแถวกาญจนาครับ มื้อนี้ก็ใส่จาก กระทุ่มแบนไปลงพนมสารคามครับ ครับ ใกล้ปีใหม่แล้วครับก็เลยเร่งหาเงินครับผมเนื่องจากว่ามีเงินเที่ยว แต่ว่าเงินเที่ยวเนี่ย อาจสิบ่มีดอกแต่ว่า แรงงานสองเดือนนี่ผมก็ อาจจะเก็บเงินบำรุงรถครับ ที่แน่ก็คือยางเส้นหนึ่ง แล้วก็น้ำมันเครื่อง แล้วก็ แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เนี่ยโอ้ลูกยาว ผมบ่เข้าใจว่า ทำไมรถหกล้อต้องต้องใส่ลูกยาวครับออกมาจากศูนย์ครับ ผมว่าจะเปลี่ยนลูกน้อยครับผม เพราะว่ารู้สึกว่ากินกินน้ำกันมากเลยตอนนี้ อาทิตย์ละครั้งครับ รื้อออกไป ถอดออกมาเติมน้ำกันอาทิตย์ละครั้งครับผม คือโรงงานนี่ โรงงานเหล็กนี่ก็ เพิ่นใช้ตาชั่งแบบโบราณครับผม เมื่อกี้ไปชั่งน้ำหนักก็ตาชั่งตาชั่งโบราณครับ บ่แม่นตาชั่งแบบทันสมัยครับผม ทันสมัยนี้ก็มีน่าจะเป็นพวกเครนนี่แหละครับผม แล้วก็เครื่องเครื่องรีดเหล็กเนาะเขาเอิ้นเครื่องอิหยังก็บ่รู้ ขออภัยครับมีคนโทรเข้าครับผมเมื่อกี้ ไม่รู้ในในหน้าโทรเข้า ร้อนครับโอ้เข้ามาในโกดังคือร้อนแต่ว่า แต่ว่าทางบ้านน่ะหนาวแล้วครับผมทางภูทางทางเขาน่ะหนาว เอ่อ ตอนผมลงมาผมก็นอนอยู่ปั๊มบางจากเขาเรียกปั๊มบางจากอะไรวะ เลย ปากช่องมา เนาะเราขึ้นเขาอ่า ขึ้นเขาชันๆมาที่มีปั๊มบางจากอยู่ซ้ายมือครับผม โอ้ยังหนาวครับผมตื่นเช้าขึ้นมาพัดลมบ่ได้เปิดเลยครับ เริ่มแล้วครับผมเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ งานมันก็พอได้แล่นอยู่ครับ เนาะ เอ่อสำหรับรถรับจ้างทั่วไปเนาะ มันก็พอได้แล่นอยู่ครับ แต่ว่าราคามันก็ตัดกันหลายครับผม ก็ ดีกว่า เข้าโรงงานครับผม ผมทำงานโรงงานบ่ได้ดอกครับ อยู่บ่เป็นครับเลือกอาชีพนี้แล้วก็ เพิ่นก็ต้องสั่งก่อนครับผม ชั่งก่อนครับ ช่างโบราณครับผม กำลังขึ้นครับผม อืม ครับ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม ส่ำนี้แหละครับผม มองเห็นบ่ ครับ ก็ ประมาณ สิบสองตันกว่าครับผม ก็ประมาณรวมรถแล้วนะ เออ สิบสองตันกว่า แต่ว่าเหล็กนี่ลวดนี่ก็ประมาณ เจ็ดตันกว่าครับผม ครับผม ผมก็ จะขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะ เพราะว่าสิได้คลุมผ้าแล้วก็ฟ้าวไปส่งครับ ให้มันจบภายในมื้อเดียวครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ